สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีที่เข้ามารับชม คลิปนี้ไลฟ์นี้กับผมเสี่ยหนึ่ง เรสซิ่งขอนแก่นครับ ก็ กราบขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงเฮงครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับอย่าเจ็บอย่าจน อ่ะนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ มี เหรียญนะครับมาให้ทุกๆท่านดูเนาะนะครับ มีเหรียญมาให้ทุกๆท่านดูนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ตอนนี้ก็ มีการ ไปทำความสะอาดที่วัดเนาะนะครับที่ผ่านมานะครับไปทำความสะอาดตัดหญ้านะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนั่งคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า รุ่นต่อไปนะครับเหรียญที่จะออกมาเนี่ยนะครับก็ มีหลายแบบนะครับ ก็ปีนี้นะครับก็จะมีการจัดงานด้วยนะครับปีนี้ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับจะมีการจัดงานที่วัดนะครับงานอายุวัฒนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่วัดนะครับฉะนั้นใครที่ อยากจะมาร่วม นะครับ อยากจะมาร่วมก็มาได้นะครับสำหรับงานอายุวัฒนะที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีงาน งานไหว้ครูนะครับ ก็จะมีงานไหว้ครูที่วัดอีกเนาะนี่นะครับก็จะ เป็น บริเวณที่วัดเนาะนะครับอันนี้คือพญานาคนะครับงานพญานาคทีมงานก็เข้าไปตัดหญ้า นะครับบริเวณ วัดนะครับ ก็มีการตัดหญ้านะครับ ในบริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวมาแจ้งข่าวเนาะนะครับ นี่คือตัดแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับ ทุกๆท่านนะครับที่ร่วม ซื้อวัตถุมงคลนะครับเช่าวัตถุมงคลกับผม นะครับเช่าวัตถุมงคลกับผม ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อน้ำมันตัดหญ้านะครับตอนนี้ผมก็จะซื้อใบตัดหญ้าเข้าไปเพิ่ม นะครับเนื่องจากจะเร่งเคลียร์พื้นที่นะครับก่อนจะจัดงานจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็พื้นที่มันกว้างนะครับพื้นที่สิบเก้าไร่นะครับแล้วก็รวมซื้อใหม่อีกห้าไร่ นะครับ รวมซื้อใหม่อีกห้าไร่นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ เยอะนะครับ มาทำบุญที่วัดแต่ละวันนะครับเยอะมากนะครับทุกวันนี้นะครับ หลวงพ่อท่านก็แจกวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้ายผูกแขนอะไรต่างๆนะครับตอนนี้นะครับเฉพาะฝ้ายผูกแขนนี่ก็เส้นหนึ่งก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ฝ้ายผูกแขนนะครับ บูชากันแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากจะมาร่วมงานไหว้ครูนะครับก็ เตรียมตัวนะครับเราจะจัดงานนะครับภายในปีนี้นะครับเจอกันแน่นอนนะครับนี่นะครับพิธีงานไหว้ครูต่างๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะ มาเยอะนะครับมาเยอะนะครับมาเยอะนะครับแต่ละปีนะครับก็จะเต็มไปหมด นะครับนี่นะครับใครไม่เคยมาก็เตรียมตัวนะครับงานอายุวัฒนะเร็วๆนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นงานไหว้ครูต่อไปเลยเนาะนะครับ อ่ะนะครับก่อนอื่นก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับ ท่านที่ร่วมบุญมากับผมเนาะผมได้ไปถวายเครื่องตัดหญ้านะครับผมได้ไปถวายเครื่องตัดหญ้าที่วัด นะครับ ทีนี้นะครับ ผมไปถวายเครื่องตัดหญ้าที่วัดแล้วก็ มีใครอ่ามีใครมีมอไซค์ไหมครับนะครับมีมอไซค์นะครับผมพอดีผม อยากได้อ่า สายสิญจน์นะครับไปไว้อ่ามอไซค์แฮนด์มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเอาไปไว้ผูกตรงไอ้ คอรถนะครับเป็นสิริมงคลนะครับนี่นะครับตัวนี้อ่าอยู่ในโบสถ์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเสกแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับนะครับนี่พอดีเอามาฝาก นะครับ นะครับใครอยากได้เอาไปก็เอาไปเป็นสิริมงคลไว้ทำได้ผูกแขนก็ได้ นะครับไว้ทำได้ผูกแขนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อมีคนอยากได้เนาะนะครับก็ค่อยทักมานะครับ อ่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะครับก็ เอาเหรียญมาให้ดูนะครับเสือบินหนึ่งกับเสือบินสอง นะครับนี่นะครับเสือบินหนึ่งกับเสือบินสองนะครับ วันนั้นผมลงคลิปไปเนาะนะครับเสือบินหนึ่งกับเสือบินสองนี่ นะครับ เนื้อปอกเหมือนกันนะครับโอ้โหถ้าใส่กรอบเข้าไปนี่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับตัวนี้จะเหมือนเหรียญป่าแตกนะครับลักษณะจะเหมือนเหรียญเสือป่าแตกนะครับออกแบบมาเหมือนกัน นะครับเหรียญนี้จะต่างกันตรงที่มี ตรงตรงนี้นะครับด้านบนนะครับนี่นะครับแล้วก็เสือนะครับตัวนี้จะมี อ่าอยู่ตรงกลางนะครับจะยืนหันหน้าอยู่ตรงกลางตัวนี้จะหันข้างนะครับนี่นะครับ ความแตกต่างกันเนาะนะครับนี่ ครับรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอันนี้คือรุ่นหนึ่งอันนี้คือรุ่นสอง นะครับรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับตัวนี้ไปเลี่ยมมาให้เรียบร้อยนะครับไปเลี่ยมมาใส่ option เรียบร้อย นะครับหรือว่า หรือใครอยากได้รุ่นสองเป็นคู่อย่างนี้ก็มีนะครับเป็นคู่ นี่นะครับ รุ่นสองเป็นคู่อย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเหลือนะครับนี่นะครับเหลือนะครับ เหลืออยู่นะครับปู่เจ้านะครับแล้วก็มีตัว รูปภาพล็อกเก็ตนะครับเป็นรูปภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตัวนี้เป็นโค้ดทอธง นะครับตัวนี้เป็นโค้ดทอธงนะครับโค้ดทอธงอยู่ด้านขวานะครับอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับเป็นโค้ดทอธงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูโค้ดชัดๆนี่นะครับ เป็นโค้ดทอธง นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับสังเกตอยู่เนาะนะครับตัวนี้เป็นโค้ดทอธงนะครับรูปภาพรูปนี้ นะครับทำเป็นล็อกเก็ตเรียบร้อยนะครับ สามารถ นำไปขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังใส่ option ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาไปให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตให้อีกรอบนะครับที่ผ่านมานะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะนะครับใครได้ไปก็ อยากได้นะครับวัตถุมงคลต่างๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีไลน์ผมนะครับ add ไลน์มาได้นะครับตามนี้เลยนะครับ add ไลน์มาได้นะครับนี่นะครับ add ไลน์มา นี่เลยนะครับหรือใครอยากร่วมบุญอยากซื้อใบตัดหญ้านะครับอยากซื้อเครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆนะครับช่วยทีมงาน staff ที่วัดนะครับก็ติดต่อสอบถามมาที่ผมได้ นะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ผมเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่ อยากทำบุญเนาะนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนี่น้ำมันก็ยังเหลือนะครับน้ำมัน นะครับน้ำมันเสน่ห์นะครับจันหอมว่านร้อยแปดชนิดโอ้ยหลายอย่างอยู่ในนี้นะครับ เหลือหนึ่งขวดนะครับเหลืออยู่หนึ่งขวดสุดท้ายนะครับ ก็ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลน์นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับหายเจ็บหายจนรวยรวยรวยครับผมขอบคุณครับ